สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2568 พี่น้องครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับโอ้ยงามๆไปเวียดนามเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ว่างามไปเวียดนามเหมือนแล้วทั้งแก่งเลย ครับ ว่างามๆ ไปเวียดนามหมดแล้ว
เอาบักรอบครับ จะบอกแล้วว่าเท่าไหร่ 29,000 นี่บอกอุ้ยบ่ได้ เอา5,500
15,000หนุ่มน้อย
Nói là một sử đấy.
บ่ซื้อกระซังเพิ่น29,000ครับ29,000
Ở sao bên chậu sửa tôi tiêm luậtแล้ว
อะไรก่อน โอ้ยดำใจกันอยู่ขายบ่ได้ อย่า
Bà đấy mỗi
เอาให้5,000ขายบ่ได้ บ่
ไปเที่ยวเวียดนามแล้วนะครับ
ขายแล้วครับ ขายแล้ว
ได้ขายแล้วไปไหนครับตัวนี้22งามๆโอ้สาวทองแรกครับ สาวทองแรกไปเที่ยวเวียดนามนะครับ ครับ สาวสอง เพิ่งครับ ขายเป็นร้อยเนื้อนะครับสาวท้องแรกนะครับสูง135บวก140นะครับ สาวสอง ครับ มาบ่ท่านเพิ่นนะครับ มาบ่ท่านเพิ่น ครับ ของดีๆเมื่อนี้เวียดนามก็ซื้อร้อย ครับเวียดนามก็ฮู้จักซื้อกันนี่เพิ่นบอกทุกมื้อนี่นะครับบ่ได้อัดแต่เงินร้อยเนื้อบ่ได้อัดแต่งัวอ้วนอย่างเดียวนะครับ
25 thì rẻ hợp lý, 25 thì hợp lý, 26 thì chơi căng đan.
ผมจะเผาเอาไปส่ง
ได้กันแล้วครับ 26นะ
บ่หลุด
ครับ
3,000ได้ไหมไม่ได้
หมื่น พอพัน13,000มันให้แค่ราคา ขาดกัน
เอาไปทั้งคู่เฮียไป
ให้กันอยู่นี่
ทั้งคู่เท่าไหร่ 8/2 ทั้งคู่เอาอย่างนี้เฮียเอา9,000ไปเอาผมให้เฮียไปเลย เอาอย่างนี้เอา8,500เอาลดให้เฮียคู่นี้เลย อุ้ย6,000ขายบ่ได้ครับ โอ้ย
28สองตัว
ขายได้ไหม
สูง125นี่26นี่นะครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับนะครับ เวียดนามนะครับไปเที่ยวเวียดนามนะครับ26
บ่ได้
สูง มันตื่นสี งัวจอยมันตื่นสีมันหายนะ ครับ ปิดตาจักหน่อยนะครับ มันย่านของสีนะครับ ร้อยใหญ่ก็ออกหลายตัวนะครับ 20,000 ขวม 25,000 26,000 พวกนี้ พอไปได้อยู่นะครับ 25,000 26,000 ไปได้อยู่นะครับ ข้างหลังก็มีแต่ร้อยเนื้อนะครับส่วนมากเป็นร้อยเนื้อนะครับราคากับหมื่นนะครับ ราคาร้อยหมื่นนะครับ 13,000 14,000 นะครับ แม่มื้อนี้ครับ แม่แยกลูกนะครับแม่ใหญ่สาวแม่เปรียวมื้อนี้ราคาซ้ำกันกับร้อยเลี้ยงสาวน้อย งัวน้อยร้อยเลี้ยงครับแม่ร้อยเนื้อแม่เปรียวมาครับมื้อนี้นะครับ 13,000 14,000 นะครับซ้ำกันเลยนะครับ งัวน้อยกับงัวใหญ่ซ้ำกันนะครับ ราคานะครับ เหลียวเบิ่งนี่คือแบบกะราคายากอีหลี อ้วนๆท่านนี่เวียดนามเอ้าเสียงเพลงก็ดังนิดหน่อยนะครับแอดมินก็ย่างหลบอยู่นะครับพยายามย่างหลบอยู่ นะครับ
ไม่เท่าไหร่พี่
27,500 ครับ กำลังนี่นะ อ้วนๆมื้อนี้ร้อยอ้วนร้อยใหญ่นะครับผมครับ145บวก140 145นะ700เอาร้อยนี่ที่ขายอยู่เท่าไหร่7 19,700
4,500
เวียดนามให้รอด 30,000 นะครับ เวียดนามให้รอด 30,000 นะครับเวียดนามให้รอด 30,000 นะครับ เปิดมา34เวียดนามให้28 ครับ 34,000นะครับเวียดนามให้28นะครับตอนนี้นะครับ อันนั้น19,000 18,000 19,000นะครับร้อยนั่นนะครับบางๆนะครับ
หนึ่งฟังไหนนี่ นี่
<laughs> เอา ร้อยนี่หมื่นหลอด20,000นะครับร้อยนี่นะครับ หมื่น หมื่นน้อยๆนะครับ ครับบางๆครับ เวียดนามให้15,000สูง140นะครับ งัวแม่เปียวนะครับแยกลูกแม่แยกลูกนะครับ เวียดนามให้15,000เล่ก็ยังซื้ออยู่นะครับเล่ ร้อยนี่นะครับ ยอมแล้วนะครับ เวียดนามยังให้รอด3อยู่นะครับ ครับสูง150บวกครับเวียดนามให้รอด3นะครับ28ครับ ร้อยใหญ่สุดมันนี่นะครับ65,000 2ตัวนะครับน้องครับ สูง150 145บวก150นะ เวียดนามเปิดให้50,000 2ตัวครับ ใส่ใหญ่สุดมันนี่นะครับอ้วนๆนะครับ บ่ขวม3ขวม3บ่ได้มื้อนี้นะครับ ร้อยเนื้อร้อยใหญ่ขวม3ยากมื้อนี้นะครับ เวียดนามให้รอด3มื้อ งัวงามเลย มีงัวงามอยู่เด้ งัวงาม เครื่องดำทั้งสองตัวนะ แม่กับลูกครับหรือแยกกับน้อง
ของเขาบ่อยู่ครับ
เจ้าของบ่อยู่นะครับ ว่ามันดื้อเลย ท้ายตลาดก็พอไปได้นะครับ
4,000 ก็ซื้อ4,500
24 มันเปิด ตึงนะ อ่ะ ไปย่างไปเบิ่งทางตลาดกันนะพี่น้อง ก็หายตัวนี้ <laughs> คืออ่างเขาเด้อครับ ว่ามันอ่างเขานะครับ เอา มื้อนี้ท้ายตลาดก็พอไปได้อยู่ครับ ขอกสุพรรณแน่นอยู่นะครับ ทางขอกสุพรรณบุรีแน่นนะครับ เต็มคอกนะครับ ตอนนี้ท้ายตลาดครับ พอไปได้นะครับ บรรยากาศก็เรื่อยๆ นะครับมื้อนี้นะครับ
พวกก็ไปขายเดี๋ยวพวก
บรรยากาศเรื่อยๆ นะครับ
ให้ลูกน้องเนี่ย
ข้างหลังก็ต่อรองกันอยู่นะครับ
นี่คือว่ามาตั้งแต่ 16,700
20,000 เกิน โอ้ย ซื้อง่ายครับเนี่ย
เออ
ดีใจว่าซื้อแล้ว
แม่น จังได๋ก็เห็น คันเห็นเบิด 26,500 ครับ